ในวันนี้ผมอยากเชิญชวนพวกเราทุกๆคนเข้าร่วมงาน The Success ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงเร็วๆนี้ครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในธีมที่เรียกว่า Out Swimming the Shark พิชิตฉลามในตัวคุณ
งานนี้จะสามารถที่จะดึงความเป็นฉลามออกมาเพื่อเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเราในการพิชิตอุปสรรคปัญหาเพื่อบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการทุกๆเรื่องในชีวิตของเราเลย ทุกๆท่านก็จะได้รับสัมผัสอารมณ์พลังงานพร้อมกับได้ mindset แล้วก็วิธีการในการไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จ
ในงานนี้จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์รายการใหม่ในกลุ่ม S-Money และครั้งนี้จะมีการจับรางวัลเปหนักแจกโชคใหญ่ จับแจกครั้งที่สอง
ลุ้นรางวัลกันครั้งที่สองแล้วนี่คือกิจกรรมเติมพลังของพวกเราชาว Successmore
รวมถึงจะมีการประกาศเกียรติคุณผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งแพลทินัมและสูงขึ้นไป ผมมั่นใจว่างานนี้จะทำให้พวกเราเนี่ยได้อารมณ์ความรู้สึกได้พลังงานที่สูงขึ้นในการที่จะนำพาตัวคุณให้ประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น คุณจะพิชิตฉลามในตัวคุณ
ใครที่ต้องการสำเร็จยิ่งใหญ่ในธุรกิจนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ The Success ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่โชว์ดีซีฮอลล์จัดเวลาซื้อบัตรล่วงหน้าวันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทตัดสินใจด่วนแล้วมากันให้ได้ยิ่งมีคนเข้ามาอยู่ในงานมากเท่าไหร่ความสำเร็จยิ่งทวีคูณมากเท่านั้น
เรียนเชิญทุกท่านรีบซื้อบัตรตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยครับ
พบกันนะครับ